คุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลไทยลีก การท่าเรือเสมอกับทางด้านโปลิศเทโรไป 2-2 โดยทางด้านโปลิศเทโรนั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 36 จากการทำประตูของชนุกุล หลังจากนั้นครับนาทีที่ 14 ครับเป็นโปลิศเทโรหนีห่างเป็น 2-0 ครับจากเฉลิมศักดิ์ หลังจากนั้นครับครึ่งหลังนาทีที่ 61 ครับเป็นทางด้านการท่าเรือตีไข่แตกขึ้นมาครับจากทางด้านของประกรณ์เปรมภักดี หลังจากนั้นนาทีที่ 78 ครับเป็นทางด้านธีรศักดิ์เผยพิมายครับมายิงตีเสมอให้การท่าเรือจบเกมคู่นี้ครับการท่าเรือเสมอโปลิศเทโรไป 2-2 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลไทยลีก 2 เชียงใหม่นะครับเสมอกับทางด้านแพร่ยูไนเต็ดไป 0-0 ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมันพาเดอร์บอลเอาชนะด้านดุยเซดอฟไป 4-1 โดยทางด้านพาเดอร์บอลนั้นได้ประตูขึ้นนำนาทีที่ 37 จากการทำประตูของมาวินเพียริงเงอร์ หลังจากนั้นครับนาทีที่ 59 ครับเป็นดุยเซดอฟตีเสมอครับจากลูกที่จุดโทษของลูเวนเฮอร์นิง หลังจากนั้นครับพาเดอร์บอลหนีห่างเป็น 2-1 ครับจากทางด้านของยันนิตออยเออร์นาทีที่ 62 นาทีที่ 68 ครับทางด้านพาเดอร์บอลมาได้จุดโทษครับจากการทำประตูของฟอเรนต์มุสลียา เกมทำท่าจะจบลงที่ 3-1 ครับแต่แล้วครับนาทีที่ 81 ครับเป็นทางด้านของโรเบิร์ตไลเฟิร์สยิงให้พาเดอร์บอล หนีห่างเป็น 4-1 จบเกมคู่นี้ครับพาเดอร์บอลเอาชนะด้านดริเซดอฟไป 4-1 คู่ถัดมาครับซานเฮาเซ่นพ่ายกับทางด้านดามสตัดไป 0-4 โดยดามสตัดนั้นได้ไป 4 ประตูรวดนะครับจากทางด้านของมาทิอัสฮอนซาร์นาทีที่ 6 กับ 25 ออสการ์วินเฮมสันนาทีที่ 55 และเอเมียคาลิกนาทีที่ 89 จบเกมคู่นี้ครับซานเฮาเซ่นพ่ายกับทางด้านดามสตัดไป 0-4 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเอสเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์เดนฮาร์กนะครับเอาชนะด้าน NAC เบด้าไป 2-1 เดอะกราฟสคัพพ่ายกับด้าน SC เทสตาไป 0-1 FC ออสนะครับเอาชนะด้านเดนบอสไป 3-0 เอเซอักมายุวชนนะครับเอาชนะด้านวีวีเวลโลไป 4-3 อัปเดซิตี้พ่ายกับทางด้าน PSV ยุวชนนะครับไป 1-2 นอร์ทเดสเอาชนะด้าน FC ไอเฟนไป 4-0 เฮเลเคิลนะครับเอาชนะด้าน FC อุทักยุวชนไป 6-1 และวิลเลียมทเวสนะครับเอาชนะด้านเฮลมอสสปอร์ตไป 5-1 มาดูในส่วนของเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ฟอร์ตูน่าซิตัสเสมอสปาร์ตารอตเทอร์ดัมไป 0-0 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันเอาบวกเอาชนะด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไป 1-0 โดย 1 ประตูในนัดนี้เกิดขึ้นนาทีที่ 55 จากการทำประตูของเมอร์กิมเบริซ่าจบเกมคู่นี้เอาบวกเอาชนะด้านเลเวอร์คูเซ่นไป 1-0 0 มาดูในส่วนของกัลโช่ เซเรีย บี อิตาลีโมเดนาเอาชนะด้านกายาลีไป2-0 โดยทางด้านโมเดนานั้นได้2ประตูครับนาทีที่ 25 จากลูกที่จุดโทษของเดวิดเดียว หลังจากนั้นนาทีที่ 83 ครับเป็นนิโคลัสบอนฟันดีครับยิงให้โมเดนาหนีห่างเป็น 2-0 จบเกมคู่นี้ครับโมเดนาเอาชนะกายาลีไป2-0 โดยในนัดนี้กายาลีนั้นโดนใบแดงไล่ออกครับนาทีที่ 47 จากการทำฟาวล์ของมาโก้ล็อก มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเดอร์ของฝรั่งเศสเถาวันอูเอสเอาชนะเกงกองไป2-0 ดียงพ่ายกับนั่นซามัวนีออสไป0-1 วาลองเซียนเอาชนะลาวันลัวไป3-1 โรเดลอเวลอนพ่ายกับนั่นโซโซไป1-2 กองเอาชนะด้านบาสเตียไป3-1 ปัว FC พ่ายกับด้านบอกโดไป0-2 นีมพ่ายกับทางด้านเกอร์นอฟไป0-2 และเลออาฟนะครับเสมอปารีส FC ไป0-0 มาดูในส่วนของลาลิก้าของสเปนแอตเลติกบินเบาเอาชนะด้านคาดิสไป4-1 โดยทางด้านของแอตเลติกบินเบานั้นได้ประตูขึ้นนำนาทีที่ 10 จากการทำประตูของโยฮันซันเซสหลังจากนั้นครับเป็นทางด้านคาดิสมาตีเสมอนาทีที่ 25 จากทางด้านของกอนซาโล เอสกาลันเดหลังจากนั้นครับแอตเลติกบินเบาหนีห่างเป็น 2-1 ครับจากคนเดิมครับโอยันซันเซสนาทีที่ 35 ก่อนจบครึ่งแรกครับเป็นทางด้านบินเบาหนีห่าง 3-1 ครับจากทางด้านของเยเลอาวาเลสนาทีที่ 44 ครึ่งหลังมาครับเป็นทางด้านของบินเบาครับมาได้ประตูย้ำชัยชนะครับนาทีที่ 75 จากคนเดิมครับโอยันซันเซสจบเกมคู่นี้ครับแอตเลติกบินเบาชนะไป4-1 โดยในนัดนี้ครับแอตเลติกบินเบานั้นโดนใบแดงไล่ออกนะครับจากการทำฟาวล์ของยูริเบชิเช่นาทีที่ 57 ขอประทานอภัยนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน มาลาก้าพ่ายกับทางด้านเรอัลโอเบโดไป0-1 โดย 1 ประตูในนัดนี้เกิดขึ้นนาทีที่ 58 จากการทำประตูของมานูบาเยโค จบเกมคู่นี้ครับมาลาก้าพ่ายกับด้านเรอัลโอเบโดไป0-1 โดยในนัดนี้ครับมาลาก้านั้นโดนใบแดงไล่ออกนาทีที่ 60 จากการทำฟาวล์ของเอสเตบันบูกอส มาดูในส่วนของผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เชลซีเสมอฟูแล่มไป0-0 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเอาชนะด้านโคเวนทรีไป1-0 โดย 1 ประตูในนัดนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ 15 จากการทำประตูของเคดี้เดียนกาน่าจบเกมคู่นี้ครับเวสต์บรอมวิชเอาชนะทางด้านโคเวนทรีไป1-0 โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ